เจอร์รี่ แท็กการ์ดอดีตปราการหลังดีกรีทีมชาติไอร์แลนด์เหนือที่อยู่ในชุดทีมคว้าแชมป์ลีกคัพในปี สองพัน กับเลสเตอร์ซิตี้เตรียมเข้าร่วมกิจกรรม Thai Fox Fan with แอล ซี เอฟ ซี Legend พร้อมกับแมตต์เอลเลียตผ่านทางไลฟ์ซูมในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนานี้ เราทำความรู้จักกับแมตต์เอลเลียตไปแล้ว วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเจอร์รี่ แท็กการ์ดกันบ้าง แท็กการ์ดเริ่มต้นชีวิตการค้าแข้งด้วยการเป็นเด็กฝึกหัดของแมนซิตี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แต่หลังจากไม่สามารถขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ เขาได้ย้ายไปร่วมทีมบาร์นสลีย์ ที่บาร์นสลีย์แท็กการ์ดกลายเป็นแข้งขวัญใจแฟนบอลทันที หลังจากค้าแข้งให้กับทีมเจ้าตูบอยู่ ห้า ปี เจ้าตัวก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับโบตัน และช่วยทีมคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งเดิมได้สำเร็จในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หลังจากหมดสัญญากับโบตัน แท็กการ์ดย้ายมาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตามคำชักชวนของนิวเลนนอน อดีตเพื่อนร่วมทีม สมัยที่ยังอยู่ทีมเยาวชนของแมนซิตี้ แม้จะเริ่มต้นกับเลสเตอร์ได้ไม่ดีนัก เนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บ แต่เขายังเป็นกำลังสำคัญของทีม และได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนัดชิงชนะเลิศปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กับสเปอร์ แต่ก็ต้องพ่ายไปอย่างน่าเสียดาย ฤดูกาลต่อมาแท็กการ์ดสลัดอาการบาดเจ็บ และกลับมามีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์อีกครั้ง เขาได้ลงสนามเกือบตลอดทั้งฤดูกาลโดยไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน และมีส่วนสำคัญในการพาเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ลีกคัพมาครองได้สำเร็จในปี สองพัน โดยเฉือนชนะทรานสเมียร์ไปได้ สองหนึ่ง ในรอบชิงที่เวมบลีย์ หลังจากที่มาร์ตินโอนิลอำลาทีมไปคุมเซลติกที่สกอตแลนด์ โอนิลต้องการนำแท็กการ์ดไปร่วมงานที่นั่นด้วย แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ตัดสินใจอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ต่อไป อย่างไรก็ตามด้วยอาการบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าในเวลาต่อมาทำให้เจ้าตัวต้องพลาดการลงสนามไปมากกว่าหนึ่งปี และไม่สามารถช่วยทีมรอดพ้นการตกชั้นได้ หลังจากหายเจ็บกลับมา เขาก็มีส่วนสำคัญในการพาเลสเตอร์กลับมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งเมื่อฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ก่อนจะถูกปล่อยไปอยู่กับสโต๊กซิตี้ในช่วงกลางฤดูกาลดังกล่าว โดยมีสถิติลงสนามให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด หลังจากแขวนสตั๊ด เจอร์รี่ แท็กการ์ดกลับมาทำงานร่วมกับสโมสรอีกครั้งในปี สองพันเจ็ด ในฐานะทีมงานโค้ชของแกรี่ เม็กซันและกลายเป็นกุนซือรักษาการร่วมกับแฟรงค์เบอร์โรในตอนที่เม็กซันอำลาทีมไป ปัจจุบันแท็กการ์ดกลับมาทำงานให้กับเลสเตอร์ซิตี้อีกครั้ง โดยรับหน้าที่เป็น commentator กับ แอล ซี เอฟ ซี Radio จอห์นนี่ อีแวนกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าพละกำลังและความฟิตของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้มีผลสำคัญต่อการเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามหนึ่ง และผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ เลสเตอร์ได้สองประตูจากอิเฮนาโชอีกหนึ่งประตูจากยูริเตเลมองซึ่งอีแวนเชื่อว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีและสภาพความฟิตของเพื่อนร่วมทีม เมื่อเราเจอทีมที่ยอดเยี่ยมเราต้องทำงานอย่างหนักจนถึงช่วงท้ายเกมผมคิดว่าเราไม่ได้เจองานยากมากแต่เราทำประตูได้ยอดเยี่ยมทั้งสามลูก เราต้องการ pressing ใส่พวกเขาในบางครั้งผมคิดว่าเมื่อคุณลงเล่นโดยที่ใช้กองหลังห้าคนกองหน้าอีกสองคนมันทำให้การบีบ pressing เรายากมากแต่มันใช้พละกำลังสูง เราต้องทำงานหนักในการเอาบอลกลับคืนมา ผมคิดว่าเราทำในส่วนนั้นได้ดีและคุณจะได้เห็นจากประตูแรกที่เราโยนความกดดันไปให้กับพวกเขาจนเราได้ประตู สำหรับการลงสนามกับเซาท์แฮมป์ตันในรอบรองชนะเลิศอีแวนมองว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจสำหรับทีม มันเป็นโอกาสที่ดีกับการไปที่เวมบลีย์ด้วยสีเสื้อของเลสเตอร์ผมหวังว่าเราจะเอาชนะได้ มันเป็นเกมที่ไม่ง่ายเราลงสนามพบกับเซาท์แฮมป์ตันมาแล้วและเหลือเกมเยือนอีกหนึ่งนัดในลีก เราเอาชนะพวกเขาได้ในเกมเหย้ามันเป็นค่ำคืนที่ลำบากแต่รอบนี้การเจอกันที่เวมบลีย์ทุกอย่างอยู่ที่การควบคุมสมาธิและเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดอย่างที่เราทำกันมาตลอดทั้งฤดูกาล สมาคมลูกหนังไทยเตรียมเดินเรื่องทำหนังสือดึงสองนักเตะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้กับเบนจามินเดวิดของฟูแล่ม หากอากิระนิชิโนะต้องการให้มาร่วมทีมชาติไทยลุยคัดบอลโลกในเกมที่เหลือช่วงเดือนมิถุนายน โดยเคสของเบนเดวิดไม่มีปัญหาเพราะเคยเล่นให้กับทัพช้างศึกอยู่ ยี่สิบสาม ปีมาแล้ว แต่ปัญหาหลักก็คือรายของธนวัฒน์เพราะเคยเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบหก ปี แย้มยังต้องรอเจ้าตัวเลือกว่าจะเล่นให้ใครเพราะตามกฎเล่นชุดใหญ่ให้ทีมชาติใดแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนกลับไปได้ ภายหลังจากมีกระแสเรียกร้องจากแฟนบอลไทยให้ต้องการเรียกสองดาวรุ่งที่ค้าแข้งอยู่กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่ถูกเรียกขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่และเบนจามินเจมส์เดวิดของฟูแล่มรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่เคยติดทีมชาติไทยลุย ยู ยี่สิบสาม ชุดทำศึกชิงแชมป์เอเชียมาร่วมทัพเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกกลุ่ม จี ในเดือนมิถุนายนนี้ ล่าสุดบิ๊กโจพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้แล้วว่า สมาคมพร้อมดำเนินการด้านเอกสารหากนิชิโนะต้องการเรียกสองนักเตะดาวรุ่งที่ค้าแข้งกับสโมสรในพรีเมียร์ลีกทั้งธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรและเบนจามินเจมส์เดวิด ในส่วนของเบนเดวิดคงไม่น่ายากเพราะเขาเคยมาเล่นให้กับทีมชาติไทยแล้ว แต่ส่วนกรณีของธนวัฒน์ต้องถามนิชิโนะว่าต้องการเรียกเขามาหรือไม่ จากนั้นสมาคม ต้องดำเนินการด้านเอกสารเพราะธนวัฒน์เคยติดทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุ สิบหก และ สิบเจ็ด ปีมาแล้วซึ่งเขาก็ต้องเลือกด้วยว่าจากจะเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือไม่เพราะนี่คือทีมชาติชุดใหญ่เมื่อเลือกแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนกลับไปได้ สำหรับธนวัฒน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนย้ายไปฝรั่งเศสกับครอบครัว และอยู่ที่เมืองนองซี่ ซึ่งคุ้นเคยกับนนท์ม่วงงาม ในด่านของเชียงใหม่ยูไนเต็ดเป็นอย่างดี เพราะเคยอยู่บ้านใกล้กัน อย่างไรก็ตาม ขณะที่เบนเดวิดอายุ ยี่สิบ เกิดที่จังหวัดภูเก็ต ก่อนย้ายไปอยู่สิงคโปร์ และติดทีมชาติสิงคโปร์รุ่น ยู สิบหก และ ยู สิบเก้า ก่อนเลือกย้ายมาเล่นให้กับทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าผลตรวจสมาชิกทั้ง ยี่สิบ สโมสรพรีเมียร์ลีก ทั้งนักเตะและสตาฟจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คน ระหว่างวันจันทร์ถึงวันพฤหัสของสัปดาห์ที่แล้ว พบว่ามีผลบวกหนึ่งราย และพบอีกหนึ่งรายจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก จำนวนทดสอบระหว่างวันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์ ทั้งนี้ไม่มีการเปิดเผยรายชื่อ หรือระบุว่าสองรายดังกล่าวเป็นนักเตะหรือสตาฟโค้ชสโมสรไหน เหมือนเช่นทุกสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม มีข่าวว่ามาติอุส คลิส กองกลางของลีดยูไนเต็ดต้องถอนตัวจากทีมชาติโปแลนด์ไปเมื่อวันพุธ เพราะมีผลตรวจโควิดเป็นบวก จนพลาดช่วยทีมชาติทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกทั้ง สาม เกม หนึ่งในนั้นคือเกมเยือนอังกฤษที่เวมบลีย์ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย โปรแกรมของทั้งสโมสร ทั้งบอลลีก บอลถ้วย และบอลยุโรปอัดแน่น แถมยังสอดแทรกด้วยเกมทีมชาติแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่อย่างที่ทราบกันดีว่าศึกยูโร สองพันยี่สิบ ถูกเลื่อนมาจากปีที่แล้ว ดังนั้นบอลเด็ก ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องกระทบกระเทือนอยู่บ้าง เรื่องปฏิทินการแข่งขันที่ไม่เคยปรากฏเช่นนี้มาก่อน ทัวร์นาเมนต์รอบสุดท้ายที่ฮังการีกับสโลวีเนียเป็นเจ้าภาพร่วมจะเปิดฉากขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนา แต่เป็นการแข่งสองช่วงเวลาคือ ช่วงแรกรอบแบ่งกลุ่ม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนา เตะกันแบบอัดรัวๆให้ครบทั้งสี่กลุ่ม เพื่อหา แปด ทีม เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ จากนั้นก็จะกลับมาแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ แปด ทีมสุดท้ายกันระหว่าง สามสิบเอ็ด พฤษภาถึง หก มิถุนาไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ นี่คือความแปลกใหม่ของทัวร์นาเมนต์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และแน่นอนที่สุด โปรแกรมเตะถี่ๆสามนัดในรอบ เจ็ด วันแบบนี้ คงไม่มีสโมสรไหนอยากปล่อยตัวนักเตะแน่ แต่มันก็ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ หนึ่งวันก่อนเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ในรอบแบ่งกลุ่ม ยูฟ่ายืนยันรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะของทั้ง สิบหก ทีมชาติออกมาอย่างครบถ้วน ลองไปไล่เลียงดูรายชื่อคร่าวๆของบรรดาทีมเต็งว่ามีใครน่าจับตามองกันบ้าง